สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้กุ้งพามาดู Everest Titanium Plus 4x4 แต่งนะครับ คันนี้ใส่เป็นชุดแต่งวิกเตอร์รอบคัน แล้วก็เก็บโทนต่างๆเนี่ยเป็นสีดำเกือบทั้งหมดนะครับ ชุดแต่งทำเป็นสีดำเงาทั้งหมดเลย รอบคันเป็นยังไง เดี๋ยวไปดูกัน ได้เห็นรอบคันไปแล้วนะครับ เดี๋ยวกุ้งพามาดูทีละจุดนะครับ นี่ด้านหน้าก่อนเลยนะ กระจังหน้าครับ อันนี้เปลี่ยนใหม่นะครับ แทนโลโก้เดิมที่เป็นวงรีนะ ใส่เป็นฟอนต์ภาษาอังกฤษนี่คำว่า FORD เนาะแบบนี้เลยนะครับ ฟอนต์ภาษาอังกฤษที่อยู่ด้านหน้านะครับ เลือกสีระบุสีได้นะครับ ตัวนี้เป็นดำล้วนเนาะอยากได้เป็น two-tone หรืออะไรต่างๆ ก็สามารถระบุมาได้นะครับ แล้วก็ด้านบนเคยเห็นแต่ไฟ 3 จุดเล็ก ๆ ใช่ไหมอันนี้ 3 จุดเบิ่มๆครับนี่ ใหญ่มากแล้วก็สีสามารถระบุได้นะครับ มีสีขาวกับสีเหลืองนะครับสำหรับเจ้าตัวไฟ 3 จุดที่อยู่ด้านบนอะคริลิกนะครับติดตั้งให้เรียบร้อยคำว่าไทเทเนียมนะครับตามชื่อรุ่นเลยนะครับสำหรับตัวด้านหน้านะครับ กระจังหน้าต่างๆ เดินขอบเนี่ยปกติกระจังหน้าเนี่ยถ้าเกิดไม่ระบุมานะครับขอบต่างๆเนี่ยจะเป็นสีดำด้านนะครับทีนี้เป็นสีดำเงาเพราะว่าเป็นงานระบุสีลูกค้าอยากได้ดำเงานั่นเองนะครับสำหรับตัวด้านหน้าประมาณนี้เลยนะครับ แล้วก็ไทเทเนียมพัทนะครับเป็นไฟแบบ Matrix LED นะครับแต่ว่าตัวนี้ดูออกดำๆนิดนึงเพราะว่าตัวนี้ติดฟิล์มเป็นสี charcoal นั่นเองทำให้ไฟด้านหน้าหรือว่าด้านหน้าของรถนะครับดูดุดันขึ้นดูเข้มขึ้นนั่นเองสำหรับตัวด้านหน้า กระจังนะครับตัวนี้มีไฟ 3 ดวงนะครับ เหมือนตัว Stormtrak เลยนะครับนี่เป็นตัวใหม่ที่แต่งเพิ่มนะสำหรับตัวกระจังที่เปลี่ยนใหม่ไปนะครับ ดูสวยไหมสำหรับตัวนี้ไทเทเนียมพัทใส่ชุดแต่งประมาณนี้นะครับ ก็เดี๋ยวด้านล่างเนี่ยใส่เป็นชุดแต่งนะครับ ตัวนี้คือชุดแต่งของวิกเตอร์เนี่ยเป็นงานครอบทับนะครับ ตัวนี้ครอบทับกันชนหน้าเดิมของโรงงานนะใส่ตัวกันชนหน้าของวิกเตอร์เข้าไปนะครับกันชนหน้าวิกเตอร์จริงๆอ่ะข้างล่างเนี่ยจะเป็นสีออกเงินเงินนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นสีตัวรถนะครับ ตรงนี้เป็นสีดำด้าน แต่อันนี้คือทำใหม่ทั้งหมดเลยสีตัวรถเหมือนเดิม แต่ว่าตรงนี้ทำเป็นสีดำเงา แล้วก็ตัวนี้ก็ทำเป็นสีดำเงาเหมือนกันนะครับ ตัวเซ็นเซอร์ต่างๆนะครับ ไม่มีตัวชุดสเกิร์ตมาบังใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับสำหรับเจ้าตัวด้านหน้าของตัวรถ การแต่งของตัวนี้ก็ทรงประมาณนี้ถ้าดูในส่วนของด้านหน้านะครับผมด้านข้างของตัวรถนะครับ นี่คิ้วล้อเป็นคิ้วล้อของตัววิกเตอร์นะครับทรงประมาณ 3 นิ้วเนาะเหมือนกับของเดิมเลยนะ แต่นี่เป็นของวิกเตอร์นะครับครอบทับตัวคิ้วเดิมของโรงงานไปเนาะเป็นสีดำเงานะครับ ตัวนี้ชุดแต่งอย่างที่บอกลูกค้าชอบสไตล์ดำเงานั่นเองนะครับ แม็กกับยางนะครับ อันนี้อัปเกรดให้ใหม่นะครับ เดิมๆของโรงงานเนี่ยก็เป็น 20 นิ้วเหมือนเดิมนะ แต่ว่าเป็นยางแบบ Highway Terrain เป็นดอกเรียบๆนะครับ ไม่ดุดันเหมือนคันนี้นะครับ ตัวนี้เปลี่ยนใหม่ให้เป็นยาง Toyo Open Country ลักษณะพิเศษแบบ RT นะครับ ดอกจะใหญ่เหมือนตัว MT นะ แต่เสียงมันจะเบาเหมือนตัว AT นะครับ อันนี้เป็นดอกยางพิเศษนะครับสำหรับตัว AT ตัว RT ไม่ใช่ AT ตัว RT นะครับ ตรงหน้าที่เป็นสีน้ำเงินเนี่ยขัดก็จะเป็นสีขาวนะ เป็นหน้าขาวนะครับ ตัวหนังสือโตโยหน้าขาว แม็กก็เป็น-5นะครับตัวนี้นะครับเป็นของแบรนด์ KMC นะครับจริงๆแม็กเรามีให้เลือกหลายแบรนด์หลายยี่ห้อหลายแบบด้วยนะครับ อันนี้ขึ้นอยู่กับงบประมาณของลูกค้าด้วยนะครับสำหรับตัวนี้เป็นแบรนด์ KMC ลายลูกค้าเลือกก็จะเป็นแม็กดำด้านเนาะประมาณนี้เลยนะครับลายถี่ๆหน่อยนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ หน้ายางตัวนี้เป็นขนาด 275 นะครับ แก้มเนี่ย 55% ของตัวหน้ายางแม็กขนาด 20 นิ้ว เต็มซุ้มเลยนะตัวนี้เนี่ยลองดูเลยครับเต็มซุ้มเลยนะครับ ด้านข้างนะครับของแต่งเดิมๆเนี่ยตัว Titanium Plus นะครับชุดโครเมียมตรงเนี้ย ตัวครอบกระจกจะเป็นโครเมียมมือจับจะเป็นโครเมียมราวหลังคาจะเป็นสีเงิน แต่อันเนี้ยทำสีหมดเลยนะครับ ยกเว้นอันนี้อย่างเดียวเป็นงานครอบนะครับ อันนี้ครอบทับตัวโครเมียมลงไปนะครับ เป็นสีดำเงา แล้วก็ตัวนี้ก็ครอบทับตัวโครเมียมเป็นสีดำเงา ด้านบนทำสีนะครับ เป็นสีดำเงาเหมือนกัน ลูกค้าชอบสไตล์ดุดันทรงก็จะประมาณนี้เลยสำหรับตัว accessory ที่อยู่ด้านข้างของตัวรถ หรือว่าชุดแต่งเล็ก ๆ ที่มาจากโรงงานที่เราทำสีให้ใหม่นะครับ ด้านหลังของตัวรถนะครับ ตัวนี้ไฟนะครับเราทำให้ใหม่นะครับ ใส่ตัวฟิล์มสี charcoal เข้าไปนะครับ ปกติเนี่ยด้านหน้าของเราเนี่ยทำเป็นตัวฟิล์มสี charcoal แล้วใช่ไหมครับ ด้านหลังเนี่ยก็ทำให้เหมือนกันเป็นฟิล์มสี charcoal ไฟท้ายของตัว Titanium Plus เป็นไฟท้ายลักษณะพิเศษแบบ LED Signature นะครับนี่เป็นขีดๆแบบนี้นะครับ ถ้าเป็นตอนกลางคืนนะครับจะเห็นค่อนข้างชัดสำหรับตัวไฟท้ายที่เป็น LED Signature ของตัวรถนะครับรุ่นพิเศษสำหรับตัว Next Gen โดยเฉพาะเลยนะครับ ด้านล่างใส่เป็นตัวสเกิร์ตด้านหลังของตัว Victor เข้าไปนะครับครอบทับงานเดิมเลยนะครับ ก็เหมือนกับตัวด้านหน้าที่ใส่ตัวชุดสเกิร์ตของ Victor นะครับ อันนี้ก็จะเป็นสีตัวรถตัดกับสีดำเงาเนาะด้านนี้นะครับเป็นปลายท่อหลอกนะครับ ก็จะมีเลข 8 แล้วก็มีกลมๆนะครับ มีสี่เหลี่ยมสามารถเลือกได้ แต่ส่วนใหญ่นิยมก็จะเป็นเนี้ยเหมือนเลข 8 นะครับสำหรับตัวนี้ ตัวชุดสเกิร์ตของ Victor นะครับจะประกอบไปด้วยสเกิร์ตด้านหน้าสเกิร์ตด้านหลังและก็คิ้วล้อสี่ด้าน ปกติทั่วไปจะเป็นเซตประมาณนี้นะ แต่อันเนี้ยเป็นเซตที่เป็นตัวเต็มนะครับ ก็คือจะมีสปอยเลอร์เพิ่มขึ้นมาด้วยนะครับ สปอยเลอร์เนี่ยจะเป็นสีตัวรถ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นสีดำเงานะครับสำหรับตัวชุดแต่งของตัวรถคันนี้ที่อยู่ด้านหลังก็ประมาณนี้เลยนะครับ แล้วก็ตัว ฝาท้ายนะครับ ตัวนี้เป็นฝาท้ายไฟฟ้านะสำหรับตัวไทเทเนียมนะครับ Titanium Plus เนาะก็เป็นฝาท้ายไฟฟ้านะครับ กดก็คือสามารถเปิดได้เลยนะครับ เป็นฝาท้ายไฟฟ้านั่นเอง เบาะแถว3นะครับก็คือจะเป็นแบบพับไฟฟ้าเนาะ สวิตช์ตัวที่พับเบาะก็คือจะอยู่ด้านนี้กดซ้ายขวา left กับ right เราระบุได้เลยแล้วเราก็กดพับทีละฝั่งได้นะครับสำหรับเจ้าตัวเบาะที่อยู่ด้านหลังเบาะแถว2เนี่ยก็พับเรียบลงไปได้นะครับ คือพับเป็นแนวยาวเลยสำหรับวางของหรือว่าปูที่นอนปิกนิกอะไรเวลาไปแคมปิ้งก็คือได้เลยสำหรับตัวนี้นะครับ ภายในของตัวรถนะครับ Everest Titanium Plus นี่เลยครับ ภายในจะเป็นแบบนี้คอนโซลนะครับจะเป็นหนังเย็บนะครับ เดินด้ายตัวด้ายเนี่ยจะเป็นสีดำเนาะแบบนี้นะครับ แล้วก็ระบุคำว่า Everest มานะครับ บ่งบอกให้รู้ว่าเป็น Everest นั่นเอง เพราะว่าคอนโซลของ Next Gen นะครับ ไม่ว่าจะเป็น Ranger หรือ Everest นะครับ ภายในจะเป็นทรงประมาณนี้หมดเลย แต่ก็จะมีชื่อระบุหรือว่าชื่อแต่ละรุ่นปักอยู่ตรงด้านหน้านะครับสำหรับตัวคอนโซล ตัวนี้ก็จะเป็นสีออกลายไม้นิดนึงนะครับ ตัดกับตัวที่เป็นขีบสีเงินนั่นเองนะครับสำหรับตัวภายใน ตัวนี้มีไฟ Ambient Light นะครับตอนกลางคืนเวลาเราเปิดรถหรือว่าเราใช้งานตอนคืนเนี่ยสามารถเปิดไฟสี Ambient Light ได้นั่นเองสำหรับเจ้าตัว Titanium Plus นะครับ หน้าจอจะเป็นหน้าจอใหญ่นะครับ ขนาด 12.1 นิ้วนะครับ รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายนะครับ ฟังก์ชันของตัวรถเนี่ยครบหมดเลยนะสำหรับตัวนี้ระบบความปลอดภัย Full เขาเรียกว่า Full Option เลยนะครับ มีกล้อง 360 องศา มีระบบช่วยเบรกฉุกเฉิน เวลาโดนตัดหน้าอะไรต่างๆเนี้ยมีระบบช่วยเบรกขณะถอยหลังให้ด้วย แล้วก็ระบบควบคุมรถให้อยู่ในช่องทาง พูดง่าย Full Option ครบหมดเลยนะครับ Accessory ความสะดวกสบายอื่นๆ ก็มีให้ครบที่ชาร์จไร้สายหรือว่าอะไรต่างๆ เบรกมือไฟฟ้านะครับ แล้วก็ตัวเกียร์นะครับเป็นเกียร์ไฟฟ้านะครับสำหรับตัวนี้เครื่องยนต์นะครับจะเป็นเครื่องยนต์เกียร์ 10 สปีดนะครับเป็นเครื่องดีเซล 210 แรงม้านะครับ แรงบิดเนี่ยก็อยู่ที่ 500 นิวตันเมตรนั่นเอง เป็นเกียร์ไฟฟ้านะครับ 10 สปีดเนาะตัวนี้เบรกมือไฟฟ้าอย่างที่บอก แล้วก็ตัวนี้เป็นฟังก์ชันในการปรับเปลี่ยนโหมดขับเคลื่อนนะครับ ขับ 2 ขับ 4 ความเร็วสูง ขับ 4 ความเร็วต่ำก็มีให้ครบสะดวกสบายในการใช้งาน จริง ๆ หมุนหมุนตรงนี้อย่างเดียวเลยนะครับ ก็สามารถเลือกโหมดการขับขี่ได้แล้วนะครับ เวลาเลือกโหมดการขับขี่เนี่ยรถจะเปลี่ยนโหมดการขับขี่ให้เป็น two high four high four low ก็คือปรับเปลี่ยนให้หมดเลย เพราะฉะนั้นใช้งานง่ายจากปุ่มนี้ปุ่มเดียวเลยนะครับ การจัดการทุกอย่างรถจะเป็นการจัดการให้หมดเลย ไม่ว่าจะเป็นรอบคันเร่งรอบเครื่องยนต์ต่างๆ นี่ จากปุ่มนี้ปุ่มเดียวเลย แต่ถ้าเกิดเราจะกดเองก็จะอยู่ตรงนี้หมดเลยนะครับ พวกระบบโหมดการขับขี่ต่างๆ ระบบป้องกันรถลื่นไถลอะไรต่างๆ ระบบช่วยจอดอัตโนมัติอยู่ด้านข้างหมดเลยสำหรับฟังก์ชันต่างๆ ถ้าเกิดลูกค้าอยากเรียนรู้เพิ่มเติมก็สามารถเรียนรู้ได้จาก playlist ของกุ้งที่ทำไว้ได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นระบบช่วยถอยจอดต่างๆ หรือว่าออปชันอื่นๆ ที่ลูกค้าอยากรู้ลองหาดูได้ในช่องนะครับผมสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่อยากได้ Everest ไม่ว่าจะเป็นรุ่น Trend Sport หรือว่า Titanium Plus Wildtrak หรือว่ารุ่นพิเศษนะครับ ตัวท็อปสุดก็คือ Platinum นะครับ อยากได้รถอยากแต่งแบบไหนหรือว่าอยากทำอะไรต่างๆ เกี่ยวกับตัวรถเนาะก็สอบถามมาได้เดี๋ยวกุ้งทิ้งเบอร์โทรไว้ด้านล่างตรงที่เป็นโลโก้ของกุ้งเนาะหรือว่าจะเม้นคำถามไว้ใต้คลิปนี้ก็ได้นะครับสำหรับคลิปนี้กุ้งพาดูประมาณนี้นะครับ ขอบคุณมากครับ